ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ เทศบาลนครอุดรธานีออกหน่วยบริการประชาชน ตามโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลนครอุดรธานีออกหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชน ภายในเขตเทศบาลตามโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนงานเทศบาลออกบูธบริการประชาชน ที่วัดสว่างสันติธรรมชุมชนดอนอุดมตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครอุดรธานีทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชุมชนอย่างแท้จริง ซึ่งมีบริการตรวจสุขภาพ ตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการตรวจรักษาฟัน ตัดผม ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทำหมันสัตว์เลี้ยง ฝึกอบรมอาชีพ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ด้านทะเบียนและบัตร และด้านภาษีท้องถิ่น โดยบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ตามกิจกรรมโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีจะจัดลงพื้นที่ชุมชน หนึ่ง เดือนต่อหนึ่งครั้ง จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน